ฮัลโหลครับบีท
ครับผม
พี่มีคำถามเพิ่มคำถามเยอะมากคำถามแต่ละอันปวดประสาทแน่นอนนะครับผม
ครับ ได้ครับพี่
พี่ไปเจอคนหนึ่งเขาเคยมาเล่าให้พี่ฟังว่าเขาไปซื้อบัญชีมาจากที่อื่นนะพี่ไม่รู้ที่ไหนประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปเปลี่ยนภาษาเสร็จปุ๊บปิดนะครับผมบัญชีโดนปิดนะครับแค่เปลี่ยนภาษาบัญชีโดนปิดจริงอ่ะบีท
โอ้โหในส่วนเนี้ยครับพี่ผมคิดว่าความเชื่อเนี้ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับอาจจะไม่ถูกต้องครับแค่เปลี่ยนภาษาแล้วโดนปิดถ้าหากว่าเปลี่ยนภาษาแล้วโดนปิดอ่ะผมอาจจะโดนปิดและพี่ๆท่านอื่นนะครับที่เปลี่ยนภาษาอาจจะโดนปิดได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าอาจจะโดนปิดที่เราอาจจะทำโฆษณาไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยตัวระบบ
เออ
Facebook มันตรวจจับได้ว่าคอนเทนต์มีการละเมิดนโยบายของ Facebook ก็เลยทำการโดนปิดนะครับแต่คิดว่าถ้าหากว่าไปแค่กดปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับพี่เปลี่ยนภาษาแล้วโดนปิดผมคิดว่าไม่เป็นความจริงครับผมความเชื่อนี้ครับ
อืม หรือเขาอาจจะบอกพี่ไม่หมดก็คือโดนปิดของเขาอาจจะโดน checkpoint หรือเปล่าบีท
ส่วนนี้ก็เป็นไปได้ครับโดน checkpoint ครับ
มันต้องเอามาดูเนาะ
ถูกต้องครับพี่
ปิดหลายแบบชิบหายนะครับ Facebook ประมาณนี้
<chuckles>
โอเคครับ